สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ FC ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมาชมน้ำ ระดับน้ำและปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะคะ ที่มองเห็นนะคะ ตรงนี้จะเป็น บริเวณท้ายเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะคะเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ย ด้านหน้าเขื่อนนะคะคือฝั่งนู้นนะคะที่มองเห็น ริบๆนะคะ แต่ตรงที่ป้าอ้อยยืนอยู่จะเป็นเขต ตำบลโคกใหญ่นะคะ อำเภอโนนสังเนี่ยจะได้รับอิทธิพลของดีเปรสชั่น เตี้ยนหมู่ ที่เข้ามาในไทยนะคะเมื่อวันที่ 24 25 26 เกิดฝนตก 3 วัน 3 คืนนะคะ ทำให้ปริมาณน้ำใน อ่างนะคะอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยนะคะ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเพิ่มขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะคะเพราะเมื่อ 4-5 วันที่ผ่านมาป้าอ้อยก็ มานะคะมาตรงนี้ มานั่ง ทานอาหาร นะคะ มาชมวิวชมอากาศน้ำยังไม่ขึ้นนะคะ น้ำยังไม่ได้ขึ้นมาเลยนะคะเนี่ย ตรงกระต๊อบร้านอาหารนะคะ ต่างๆตรงนี้ ที่ป้าอ้อยมาเมื่อ 4-5 วันกระต๊อบเนี่ยตั้งอยู่นู้นนะคะข้างในลึกลงไปอีกประมาณ 20 เมตรได้นะคะ20 เมตรได้เลยค่ะ จากวัน 4-5 วันนะคะมาถึงวันนี้นะคะไม่น่าเชื่อว่าระดับน้ำเพิ่ม สูงขึ้นมาประมาณ 20 เมตรได้ กระต๊อบร้านค้านี่ต้องยกนะคะ ที่มองเห็นนี่คือหน้าเขื่อนนะคะนี่คือเขื่อนอุบลรัตน์นะคะคือประตูเขื่อนเลย นะคะที่มองเห็นเนี่ย ส่วนฝั่งที่ป้าอ้อยอยู่ ก็จะเป็นบริเวณ ท้ายเขื่อนที่น้ำเพิ่มขึ้นมา อย่างรวดเร็วนะคะ ตรงนี้ถนนคอนกรีตท่วมเข้ามาเกือบจะครึ่งแล้วนะคะ ผลของดีเปรสชั่นที่ฝนตก นะคะฝนตกลงมาอย่าง แบบไม่น่าเชื่อเลยว่าน้ำจะเพิ่มรวดเร็วนะคะเพราะว่าน้ำมาจาก ด้านเหนือมาจากจังหวัดเลยนะคะมาจากหนองคายมาจาก ฝั่ง <coughs> น้ำชีนะคะจะหนุนกันน้ำคลอง ต่างๆก็จะมารวมกัน พอมารวมแล้วก็จะเกิด ปริมาณน้ำที่สะสมเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะเพราะตรงอำเภอโนนสังเราเนี่ยจะเป็นที่ น้ำน้อยอยู่แล้วนะคะ แต่ ด้วยอิทธิพลของดีเปรสชันเตี้ยนหมู่นะคะ ไม่ทราบว่า หลังจากวันนี้ไปแล้วจะมีลูกใหม่เข้ามาไหม เพราะว่า ลูกนี้จะอิทธิพลลดลงแล้วนะคะ วันนี้จะมีฝนปลายๆนิดหน่อย นะคะ ที่ป้าอ้อยถ่ายนี่จะมีฝน บางๆนะคะ ไม่เยอะ แต่ถ้ามีอีกลูกรับรองว่าน้ำเต็มเขื่อนแน่นอนเลยค่ะ เต็มแน่นอนเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงที่นั่งของร้านค้านะคะ ต้องยกขึ้นมาอยู่ระดับเดียวกับปีที่แล้วแล้วนะคะ ปีที่แล้วยกมาถึงตั้งตรงนี้ นะคะ แต่ดูแล้วสถานการณ์แนวโน้มของน้ำ เพิ่มปริมาณขึ้นอีกแน่นอนนะคะ ก็ ทำให้น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์เรา มีปริมาณมากขึ้นนั่นเองนะคะ คิดว่าปีนี้น้ำเราจะ มีปริมาณเพียงพอที่จะใช้ในการเกษตรนะคะ ที่จะใช้ในการเพาะปลูกของชาวนา แต่ถ้าเยอะเกินนะคะ ก็จะทำให้ชาวนาเดือดร้อน ตอนนี้ ข้าวก็โดน น้ำท่วมไปเยอะนะคะ ของชาวนาที่เก็บเกี่ยวไม่ทันเพราะ ปริมาณน้ำมาอย่างรวดเร็วนะคะ ดูนะคะ ชมวิวทิวทัศน์นะคะ ก้อนเมฆตั้งเขานะคะ ตั้งเขาจะลงอีกไหมวันนี้นะคะ ป้าอ้อยก็จะ มาถ่ายทำคลิป อีกสถานการณ์ให้ดูนะคะว่า เผื่อ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอาที่ อาศัยอยู่ทาง กรุงเทพทำงานอยู่ที่อื่นนะคะ ไม่สามารถที่จะกลับ บ้านได้เพราะอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ก็จะได้ มาอัปเดตตรงนี้ให้ดูๆนะคะ ว่าเพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าโอ้บ้านเราน้ำขึ้นเยอะแล้ว นะคะ ปลาก็เยอะแยะเลยค่ะ ตอนนี้ก็ปลาขึ้น มี มากมาย ก็จะได้ ติดตามทางช่องของป้าอ้อยนะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ ติดตามและให้กำลังใจ ชมบรรยากาศนะคะเพื่อนๆบรรยากาศ น่านั่งมากเลยค่ะ แต่ว่าฝนตกนะคะตอนนี้ ทางอบต.ก็จะไม่ให้นักท่องเที่ยว มาลงเล่นน้ำแล้วก็ มาตั้งแคมป์นะคะ มาใช้บริเวณตรงนี้ร้านค้าก็อาจจะมีให้ เปิดบริการให้นิดหน่อยเฉพาะกลางวันนะคะ เพราะว่าเกรงกลัวว่าจะเกิดอันตรายนะคะ จะไม่ปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ เพราะว่า ช่วงณเวลานี้ สถานการณ์ของน้ำที่เพิ่มขึ้นยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ อาจจะไม่ปลอดภัยนะคะ สวยงามมากนะคะวิว บรรยากาศ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจะได้ มารายงานสถานการณ์น้ำให้ทุกคนได้ทราบ ที่ตำบลโคกใหญ่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ คือบริเวณท้ายเขื่อนที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะส่วนหน้าเขื่อนก็จะตรงภูเขาเล็กๆนะคะนี่นะคะตรงนี้ ก็จะเป็นหน้าเขื่อนอุบลรัตน์ประตูน้ำเลยนะคะตรงนี้ ขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า